อย่ากินน้ำปั่นสีม่วงหรือ Grimace Shake ถ้าไม่อยากมีจุดจบแบบนี้ ไม่ว่าใครที่กินเข้าไปก็จะตายห่าตายโหงตายอย่างเขียดเลย แนะนำหนังแดกกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเอาน้ำปั่นสีม่วงใส่ไว้ในตู้เย็น จากนั้นเธอก็พิมพ์ไปบอกผัวเธอว่าฉันได้น้ำปั่นมาแล้ว มันอยู่ในตู้เย็นนะผัว โอเคที่รักขอบคุณนะ รักนะจุบุจุบุ จากนั้นเธอก็ยิ้มดีใจที่ผัวปลื้มปริ่มในความฮัก โอเค ได้เวลาแดกแล้วกูเลยอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะเฉอะแฉะชุ่มฉ่ำอร่อยจริงหรือเปล่า หรือว่าในโฆษณาเนี่ยมันตอแหล โอ้โห กูไม่เคยแดกอะไรที่มันเฉอะแฉะชุ่มฉ่ำแล้วมันอร่อยขนาดนี้มาก่อน แต่จู่ๆ เธอก็มีอาการแปลกๆ แล้วก็มีน้ำสีม่วงไหลออกมาจากปาก เธอทนทุกข์ทรมานมาก แล้วก็ค่อยๆ ล้มลงไปที่พื้น ตัดภาพมาที่ผัวกลับถึงห้องแล้วก็รีบไสหัวไปที่ตู้เย็นเพื่อไปหยิบน้ำปั่น ใบหน้าดีใจยิ้มแย้มสดใสขั้นสุด โดยที่ไม่สนใจเมียเลยแม้แต่น้อย เมียนอนขึ้นอืดตุยอยู่ข้างๆมึงเนี่ยก็ไม่สนใจคิดแต่จะแดกน้ำปั่น อย่าเอาทำผัวชนะ จากนั้นเขาก็เดินไปที่โต๊ะเกียมจะดูดและจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นไรอันเพื่อนของเขาก็ทักมาว่า นี่กูลืมสายชาร์จไว้ในรถมึงหรือเปล่า เขาก็วางน้ำปั่นแล้วตอบว่าไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวกูเช็คให้นะอีดอกทอง กูกำลังจะกินน้ำปั่นป้าเชงอย่าสาระแนขัดจังหวะได้ปะจากนั้นในขณะที่เขากำลังจะดูดน้ำจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดัง อีกแล้วเนี่ยอุ้ยอะไรนักหนาเนี่ยวันนี้กูจะได้แดกไหมเนี่ยน้ำเนี่ยฮัลโหลอีจันดานมีอะไร คนจะกินมันกินไม่ได้เนี่ยขัดจังหวะตลอด เออมึงหาเจอปะเนี่ยเดี๋ยวนะอีโรคจิตมึงเพิ่งทักกูมาเมื่อกี้เองนะ แล้วสรุปเจอสายชาร์จไหมเนี่ยอีดอกทองกูอยู่ที่ร้านแล้วเนี่ยไม่งั้นจะซื้อใหม่แล้วนะอุ้ยอีควายเอ้ยนี่กูต้องเดินลงไปหาให้มึงใช่ไหมเนี่ยพอเขาไปหาที่รถก็ไม่เจอสายชาร์จ <laughs> ซื้อใหม่ไปเถอะอีโง่ถือว่าเป็นค่าโง่ละกัน จากนั้นก็ถึงเวลาที่เขาจะได้แดกสักที พอเขาได้กินเข้าไปมันก็โออิชิเดสกะมากจนเขาเนี่ยกินไม่หยุดแต่ทันใดนั้นเอง น้ำสีม่วงก็ออกมาจากปากเขา แล้วก็ทะลักออกมาเหมือนน้ำปีเขาก็ตัวสั่นแต่ก็ยังไม่หยุดกินก่อนตายขอดูดอีกหน่อยก็แล้วกัน แล้วเขาก็เกรงกิเดสกาดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวลงไปนอนกับพื้นทำน้ำหกหมดเลย แล้วก็ตุยตามเมียไปซะ จากนั้นก็ออกข่าวไปทั่วโลกเรื่องน้ำปั่น Grimace Shake สีม่วงนี้ ที่ไม่ว่าใครที่ได้กินเข้าไปแล้วก็จะพบกับจุดจบแบบเดียวกันก็คือตุย ตุย แล้วก็ตุยห่าไปเลย จนนักข่าวต้องออกมาเตือนว่า ห้าม แดก น้ำปั่นป้าเชง เด็ดขาด